Ready. Fight.
เจอก็ได้สายตา
เอาละครับต่างฝ่ายแต่ก็มีฝีมือและชั้นเชิงไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน คาดว่าการแข่งขันครั้งนี้คงจะต้องดูเดือดเผ็ดมันอย่างแน่นอน
ไม่หลบ เด็ดเดี่ยวมากเลยเนี่ยที่ไม่หลบอ่ะหรือว่าหลบไม่พ้นกันแน่ฮะเจ้าหนูน้อย
ก็หมัดนี่มันไม่เห็นจะรุนแรงอะไรเท่าไหร่เลยจิ๊บจอย
อะไรนะ รักษาฟอร์มได้รู้แล้วเจ้ายังไม่รู้จักฉันดีใช่ไหม นี่ถ้าลงมือจริงแล้วก็ จะเป็นการทำรุนแรงกับเด็กเกินไปหน่อยอะนะ จะแสดงฝีมือให้ดูเป็นขวัญตาอ่ะขอเวลาผมนิดหนึ่ง
ครับแต่กรุณาอย่านานนะครับ เสียเวลามาเยอะแล้ว
เฮ้ยเนี่ยฮัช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 ซูอาจว้าวว้าว
ไอ้หมัดกิมดีด
ซีอาโชโช อาจา อาโช เอ้ยจ้าปัจจพับพับพับเป็นไงฮัชฮัชฮัชจ้า
อะไร
จ้านี่ทำไมของเป็นเรื่องธรรมดา
นอกจากกางเกงสวยแล้วยังบ้าอีกด้วย
ยอดไปเลย
เลือดไหล
จังเลย
นี่ทาเชียร์คนไหนกันแน่เนี่ย
แหม มันก็แน่อยู่แล้วลิยะ ก็ทั้งสองคนนั่นแหละ เชียร์ทั้งสองคนแล้วลิยะ
โธ่อุตส่าห์ซ่อมแซมมาแล้วแท้ๆพังอีกแล้ว
แบบนี้ก็ดีเหมือนกันจะได้เห็นการแข่งขันชัดขึ้น
ทีนี้คงรู้แล้วสินะว่าฝีมือของพุทธน่ะขนาดไหน งั้นก็ดีแล้ว
แต่ว่าบอนั่นน่ะไม่เห็นจะเก่งสักเท่าไหร่เลย
เอาเถอะดูการแข่งขันไปก่อนนะกุลุริน
และแล้วก็ถึงเวลาระทึกใจที่ทุกท่านเฝ้ารอคอยกันมาเป็นเวลานานแสนนาน
ไม่ได้ให้หวย 30 วิ ขอแค่ 30 วิเท่านั้น พุทธจะล้มน้องให้ดู
เอาละครับ การแข่งขันในรอบนี้ใครจะเป็นผู้ชนะ จะเป็นพัมพุทธหรือทรงโงกุล เรามาติดตามชมกันได้แล้วครับ เอาละเริ่มการแข่งขันได้
ทำเป็นเข้มนะอีจ้า วืด จุกเสียด เล็กน้อยถึงปานกลางเป็นไปได้ยังไง
งงเหมือนกันครับเดี๋ยวดูหน่อย โอ้โห สลบเหมือดเลยทรงโงกุลเป็นฝ่ายชนะในเวลา 2.578 วินาทีครับ
ยอดไปเลยโงกุล
จริงๆเหรอนั่นเนี่ย
อะไรกันเนี่ยพัมพุทธนี่อ่อนแอกว่าที่คิดตั้งเยอะแน่ดูสิ
เกงสวยอย่าง
โหงงครับงงไม่น่าเชื่อเลยครับ จะมีใครคิดบ้างว่าผลการแข่งขันจะออกมาเป็นแบบนี้หมัดเดียวเท่านั้น เพียงแค่หมัดเดียว ก็ทำให้คู่แข่งขันพัมพุทธถึงกับสลบเหมือดไปเลยนะครับหามส่งโรงพยาบาลไปแล้ว
ไม่ใช่แค่หมัดเดียวนะ เขาใช้มือซ้ายปัดหมัดอันว่องไวของคู่ต่อสู้ แล้วใช้มือขวาอัดศอกเข้าไปถึง3 ครั้งติดติดกัน